เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety กันอีกเช่นเคยและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Cabal Mobile กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม และสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำแหวนตั้งแต่แหวนแปดห้าจนถึงแหวนแทมปัสแหวน Awake เลยละกันนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบว่าทำแหวนไม่เป็นเนาะแล้วก็สายฟรีที่แบบอยากหาแหวนไม่ต้องลงดันนะฮะเดี๋ยวหาจากไหนแล้วก็ทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูวิธีนะครับผมก่อนอื่นเข้าสปอนเซอร์ก่อนเลยก็แล้วกัน เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับผมแอดไปเลยที่ ไลน์ แอด Powerpay มีแอดนำหน้านะฮะหรือว่าสะดวกทาง Facebook สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมโดยทางด้านของ Powerpay รับเติมเกม Genshin Impact ครับ G Free Fire อาร์ โอ เอ็กซ์ เซเว่น ไนน์ ทู นะครับผมบันทึกลับสามก๊กเกมใหม่ๆอย่าง My Hero และ DouuluoDalu สัประยุทธ์วิญญาณจารย์หรือว่าเกมถังซานใหม่ก็รับเติมเช่นกันนะครับผม รวมถึงเกมอื่นๆอีกมากมายมากกว่า สามสิบ เกมให้ท่านผู้ชมได้เลือกเติมกันเลยนะฮะใครอยากเติมแพ็กเกจดีๆราคาถูกๆแบบนี้นะครับผมกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยเปิดให้บริการแต่ สิบโมงเช้าจนถึงตีสามเอาใจสายนอนดึกตีหนึ่งตีสองตีสามใครยังไม่หลับยังไม่นอนก็สามารถไปจัดได้เลยนะครับผมกับ Powerpay นั่นเองนะฮะคิดจะเติมเกมราคาถูกให้นึกถึง Powerpay เอาละครับผมและที่สำคัญนะฮะใครที่อยากเติมเกมราคาถูกเนาะลิงก์ใต้คลิปนะเหมือนที่ผมบอกไว้เนาะปักหมุดไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมอย่าลืมไปสนับสนุนกันด้วยสำหรับสปอนเซอร์ของเรา Powerpay นั่นเองนะฮะ สำหรับการทำแหวนวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมา craft แหวน Awake นะครับผม Awake Thailand ให้เพื่อนๆดูก็แล้วกันเนาะสำหรับใครที่แบบว่า craft แหวนไม่เป็นไป craft ตรงไหนอะไรไงเนี่ยฮะตอนนี้นะครับผมผมใส่ทางด้านของแหวนแทมปัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าผมได้ทำการขายเข็มขัดบวกสิบเพื่อไปซื้อเจาะขาวนั่นเองนะไม่ใช่เจาะขาวเจาะแดงขออภัยเจาะแดงฮะเจาะแดงเนาะตอนนั้นมันจะอยู่ราวๆประมาณพันอ่าพันสามพันสี่ร้อย เอ็ม อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เข็มขัดช่วงนั้นมันราคาแพงนะผมก็เลยเออขายทิ้งแม่งเลยนะครับผมแล้วก็อ่าไปซื้อทางด้านของเจาะแดงมาแล้วก็ไอแหวนพวกเนี้ยคือไปบอทเนาะสำหรับการบอทเนี่ยผมได้ทำคลิปวิดีโอแยกไว้แล้วนะฮะว่าหาเงินยังไงเนาะประมาณวันละร้อยกว่า เอ็ม เลยนะคือคือวันหนึ่งเนี่ยหาได้ หนึ่งร้อย เอ็ม แน่ๆอยู่แล้วนะฮะใช้เวลาประมาณ เจ็ดแปด วัน เก้า วันอะไรประมาณนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะซื้อทางด้านของแหวนแทมปัสลิงได้แล้วนะครับผมราคาของแหวนจะอยู่ประมาณราวๆประมาณพัน เอ็ม ประมาณนี้นะครับเนี่ยผมก็ได้ทำการอ่า เขาเรียกว่า craft มาไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับแทมปัสนะฮะส่วนอันนี้นะครับผมอ่าเป็นด้านของทางด้านของไทยแลนด์เนาะวันนี้เดี๋ยวจะมา craft ให้ดูกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาแบ่งประเภทแหวนกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับแหวนแรกๆที่เพื่อนๆต้องทำการอ่าสวมใส่หรือว่าซื้อมาเพื่อที่จะ craft เป็นแหวนอื่นๆเนี่ยก็คือแหวนแปดห้านะครับผมหลังจากนั้นก็แหวนร้อยห้านะฮะอันนี้ก็คือ craft มาเลยนะครับผมนะมันจะแยกกันเป็นสองวงนะฮะหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นแหวนหนึ่ ร้อยยี่สิบห้า หรือว่าแหวนแมลงนั่นเองนะฮะแหวนแปดสิบห้าเนี่ยเพื่อนๆสามารถลงหาได้จากเขาน้ำเงินนะหรือว่าอ่าดันเขาควายแปดสิบห้านั่นเองนะฮะส่วนอ่าแหวนหนึ่งร้อยห้าเนี่ยนะครับผมที่เป็นรูปหัวกะโหลกเนี่ยจะหาได้จากดันหนึ่งร้อยห้านะครับผมนะส่วนแหวนแมลงเนี่ยนะครับผมที่อยู่อ่าซ้ายมือเนาะซ้ายมือด้านบนเนี่ยเพื่อนๆสามารถหาได้จากดันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแมลงนั่นเองนะฮะส่วนอีกแหวนหนึ่งนะครับผมก็คืออ่าเป็นแหวนไทแลนด์เนาะแหวนไทแลนด์เนี่ยเพื่อนๆสามารถลงได้จากอ่าดันไทแลนด์นั่นเองนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายนะก็คืออ่าแหวน Awake Thailand นะอันนี้คือสามารถอ่าเป็นแหวนแทมปัสขออภัยอันอันก่อนหน้าเป็นแหวนแทมปัสเนาะสามารถลงหาได้จากดันแทมปัสเนาะแล้วก็อ่าแหวน Awake เนี่ย Awake Thailand เนี่ยสามารถลงได้จากดันแมลงเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นแมลง Awake นั่นเองนะครับผมนะนี่มันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของแหวนแต่ละชนิดนะครับผมนะในการอ่าเอามา craft เพื่อที่จะเลื่อนขั้นเป็นขั้นต่างๆนั่นเองเนาะอ่าสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากไปลงดันหาของให้มันเหนื่อยยากให้มันลำบากอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็เข้ามาที่ตลาดได้เลยนะครับผม สมมุติว่าเพื่อนๆจะอ่าทำการ craft แหวนอันนี้เนาะสมมุติว่าเพื่อนๆจะทำการ craft แหวนแทมปัส ring เนี่ยเพื่อนๆก็ต้อง warp มาที่เมืองพอร์ตลักก่อนฮะ warp มาที่พอร์ตลักเสร็จปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะเจอ เอ็น พี ซี ทางด้านของตัวนี้ครับผมโคอี้เนาะเนี่ย craft โคอี้ตรงนี้นะฮะให้เข้ามาตรงขอให้ช่วย craft นะครับผมตรงนี้เลยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็เปิดมาอ่าตรงเก้าเก้าเก้าแล้วก็ต่ำกว่านี้เนาะ เนี่ยมันจะมีอยู่นะครับผมใช้แต้มศูนย์ในการ craft ได้เลยนะครับผมเราก็กดออกมานะฮะเขาจะบอกอยู่ว่าให้ใช้ Killian Ring นะครับผม Killian Ring ก็คือแหวนร้อยห้าเนาะอันนี้เลยนะฮะคือเพื่อนๆต้องไปทำแหวนนี้มาก่อนนั่นแหละนะฮะประเด็นแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เพื่อนๆต้องใช้นะครับผมก็คือนี่ครับผมเป็นทางด้านของอ่า Powerless Tempest Ring เนาะอันนี้จะเป็น แหวนที่ยังไม่สามารถใส่ได้นะก็คือมันจะเป็นวัตถุดิบในการ craft นั่นเองแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ Slot Extender ขั้น High หรือว่าเจาะแดงนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือ สามอย่างนะครับผมในการ craft แหวนอ่าแทมปัสนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของอ่า Killian Ring เนาะแล้วก็ทางด้านของ Powerless นะครับผม Powerless Tempest แล้วก็เจาะแดงกันอ่าแล้วก็ warp ไปเลยนะครับผม แล้วก็ทำการ warp ไปเลยที่เมืองบัดดี้ไอนะฮะแล้วก็เข้ามาตรงตลาด หลังจากเข้ามาตรงตลาดเสร็จแล้วนะครับผมให้เพื่อนๆเลื่อนเข้าหาเลยฮะ อ่ามันจะอยู่ในหัวข้อทางด้านของ ไหนว่า item quest item quest มันจะอยู่ในหัวข้อของ quest นะครับผมนะนี่ครับผม quest item นะแล้วก็ mission นะครับผม mission item ตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นก็ให้เลื่อนหาตามชื่อของมันเลยอย่างเช่น Killian Ring เนาะอันนี้ครับผม Killian Ring เนี่ยเพื่อนๆต้องซื้ออันนี้ไปก่อนอันนึงนะครับผมนะแล้วก็เอาไป craft แหวนให้มันได้เป็นแหวนก่อนนะถ้าเกิดว่าเป็นหัวใจเนี่ยมันจะยังไม่สามารถเอาไป craft ได้นะครับผมนะอ่าก็เอาไป craft ให้เรียบร้อยนะฮะหลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการซื้อแหวนแทมปัสเนาะตรงนี้นะฮะอู้ตอนนี้ราคาแม่งขึ้นเฉยเลยตอนผมซื้อเนี่ยมันอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เอ็ม นะฮะตอนนี้ขึ้นมา หนึ่งพันสี่ร้อย เอ็ม แล้วนะก็ซื้ออันนี้มาหนึ่งวงเนาะอันนี้จะเป็นวัตถุดิบนะครับผมในการ craft แหวนแทมปัสนะฮะแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมก็คือเจาะแดงเนาะเพื่อนๆก็เข้ามาตรง อ่าอัปเกรดนะครับผมแล้วก็ slot extender นะฮะหลังจากนั้นก็เลื่อนหาเป็นขั้น high นะครับผมนี่มันจะอยู่ราคา สองพันสองร้อย M แพงหูฉี่เลยนะครับผมขายที่กะรวยเลยนะฮะอันนี้นะ ตอนผมซื้อมาเนี่ยอยู่ประมาณประมาณพันสี่เนาะพันสี่พันห้าโดยประมาณนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำการ craft เลยดีกว่านะครับผม อ่าเราต้องใช้ทางด้านของอ่าเดี๋ยวเราวับไปดูก่อนอันนี้เราซื้อมาแล้วนะที่เราจะทำวันนี้คือเราซื้อมาแล้วนะ นี่นะครับผมนะผมซื้อมาตอนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านนะฮะ ตอนนี้ราคาขึ้นแล้วเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวลองใส่ดูดิ โอ้ตอนนี้ขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อย ล้านแล้วนะท่านผู้ชม ราคา M มันลงด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูดิ อ่ะอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆจะซื้อเนาะจะทำ Awake แหวน Awake Thailand อย่างเงี้ยเพื่อนๆก็เลื่อนมาที่ Quest เหมือนเดิมฮะ Quest Item Mission Item ฮะแล้วก็อ่าเป็นอยู่ไหนเอ่ย Thailand นะครับผม Ring นี่ Ring of Awaken Thailand ตรงนี้นะฮะนี่มันจะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะราคามันขึ้นเนาะของมันมีน้อยไปซื้อนอกจะถูกกว่านะท่านผู้ชมแนะนำให้ไปซื้อนอกดีกว่านะครับอ่าเดี๋ยวว่าไปที่เมืองพอละก่อน หลังจากนั้นนะครับผม ปาบเข้ามาตรงโคอี้เหมือนเดิมฮะโคอี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงริมนะท่านผู้ชมนะถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมาที่พอร์ตลักใช่ไหมมันวับมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมให้เพื่อนๆ เลี้ยวซ้ายครับผมเลี้ยวซ้ายตรงมาตรงนี้นี่ตัวนี้เลยแล้วก็ขอให้ช่วย craft นะฮะหลังจากนั้นเนี่ย ให้ทำการนะครับผมเก้าเก้าเก้าและต่ำกว่าตรงนี้ รายการโปรดที่เราติ๊กไว้นะถ้าเกิดว่าเราจะติ๊กรายการโปรดก็กดตรงรูปดาวไว้นะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้กดมันจะไม่ขึ้นนั่นเองนะครับผมนะ อ่าหลังจากนั้นนะครับผมก็เลื่อนหาเลยฮะ เลื่อนหาเลยว่าอันไหนคือทำแหวนนะครับผมนะนี่ครับผมทำแหวนมันจะเป็นสีแดงนะฮะมันจะไม่สามารถที่จะอ่า craft ได้เนาะถึงแม้ว่าวัตถุดิบของเรามันจะครบแล้วนะฮะเราก็ไม่สามารถ craft ได้นั่นเองวัตถุดิบที่จะใช้นะครับผมก็คืออ่าไทแลนด์ธรรมดาเนาะเราก็ถอดออกมาเลยฮะ แหวนไทแลนด์ธรรมดาก็คืออันนี้นะครับผมเราก็ทำการถอดออกมาก่อนนะครับผม ถอดออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็กดขอให้ช่วย craft เหมือนเดิมฮะ เลื่อนหานะครับผมเลื่อนหาทางด้านของนี่ฮะ Awake นี่เห็นไหมมันจะสามารถ craft ได้แล้วนะครับผมนี่เห็นไหมสีขาวสองอันเลยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ กดลงทะเบียนครับผมถ้าเกิดว่าไม่กดลงทะเบียนเนี่ยมันจะไม่สามารถ craft ได้นะท่านผู้ชมนะ โคอี้โทเค็นเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่อยากใช้เงิน M เนาะหรือว่าเงิน M เพื่อนๆไม่มีเนี่ย โคอี้โทเค็นเนี่ยสามารถซื้อได้นะครับผมจากร้านค้า item shop ตรงนี้นะครับผมนะก็เลื่อนหาดูนะฮะโคอี้มันจะเป็นกุญแจดอกสีขาวๆนะครับผม ลองเลื่อนหาดู โคอี้โคอี้ นี่ครับผมนี่เห็นไหมโคอี้โทเค็นมันจะอยู่อันละสิบ gem นะครับผมท่านผู้ชมมันใช้ทั้งหมดเนี่ยสิบห้าอันเนาะก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอ่ามี gem เนาะมี gem ก็แนะนำเติม gem ซื้อถ้าเกิดว่ามี M เนี่ยแนะนำว่าใช้ M ซื้อมันจะคุ้มกว่าเพราะว่าเราสามารถบอทหาได้ง่ายๆเนาะสำหรับเงิน M นะฮะเดี๋ยวผมจะใช้เงิน M ในการอ่าลงทะเบียนก็แล้วกันนะครับผม นี่ฮะ Awake Thailand Ring เนาะ สามร้อย เอ็ม นะครับผมสามร้อย สามร้อยล้านนะฮะเรากดลงทะเบียนไปเลยป้าบ กดลงทะเบียนไปฮะ นี่ครับผมหลังจากนั้นนะครับผมมันจะสามารถ craft ได้แล้วนะฮะมันจะเขียนว่าคำขอทั้งหมดแล้วก็ร้องขอเนาะถ้าเกิดว่าคำขอทั้งหมดเนี่ยจะเอาไว้ craft ประมาณแบบ craft หลายๆชิ้นแบบ craft สิบชิ้นยี่สิบชิ้นเหมือนไอ้พวกหิน Chaos อะไรพวกนี้นะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าเรา craft แค่แหวนเนี่ยเรากดแค่ร้องขอก็พอละฮะนี่ครับผม มันก็จะทำการ craft นะครับผมนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมมันก็จะได้มาเป็นแหวนนะฮะหลังจากนั้นเราก็ทำการกดเสร็จสิ้นได้เลยนะฮะนี่ ของมันก็จะมาอยู่ในคลังของเรานะฮะนี่เลยครับผมอันนี้เป็นทางด้านของแหวนที่เราทำการสร้างมาเมื่อกี้นี้เลยนะครับผมนะนี่รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทางด้านของแหวน Awake Thailand มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็กดใส่ไปได้เลย นี่ครับผมทางด้านของแหวน Awake Thailand เนี่ย status มันจะสูงกว่าเดิมนะเพราะว่ามันจะได้ทางด้านของ critical ได้ amp มาอย่างละสี่นะครับผม damage reduce เนี่ยได้มาถึงยี่สิบกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ accuracy เนาะห้าสิบนะฮะ เอช พี ยี่สิบแล้วก็ attack up ทั้งหมดสิบห้านะครับผมอันนี้ก็คือคร่าวๆเนาะสำหรับ status นั่นเองนะฮะ อ่ะคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบใจเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับสปอนเซอร์เติมเกมของเรา Powerpay นั่นเองนะฮะเปิดให้บริการแต่ สิบโมงเช้าไปถึงตีสามเอาใจสายนอนดึกนะฮะใครยังไม่ได้จัดก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม